เฮ็ดไว้ การตั้งหนีในนำน้ำ เมื่อไปนอนกินน้ำยาใน ดีเฮ็ดไว้ การตั้งหนีในนำน้ำ เมื่อไปตายใน เมื่อไปหายใน ดีเฮ็ดไว้ การตั้งดีในนำน้ำ เมื่อตั้งเท่าไปหอดถึงมา เฮาหาดูเหตุการณ์ดี เมื่อตั้งเจ็บไปหอดถึงมา เฮาหาดูเหตุการณ์ดี เมื่อตั้งขามทุกข้าไปหอดถึงมา เฮาหาดูเหตุการณ์ดี เมื่อตั้งตายไปหอดถึงมา เฮาหาดูเหตุการณ์ดี วันข้าวยามเสียงสุดกว่า มันไว้หนาก็ตัดน้ำไหล วันข้าวยามเสียงสุดกว่า จำมาหนามรณะคุณตาย วันข้าวยามหันพดกาลายลาย จำวันตายมาติติเยานอ ดีสู่เก่าเฮาหา คัดเจอโจจา เหตุการณ์ตั้งนี้ก็มู่กุโส ตาหน้ากุโส ศีลากุโส ภาวนากุโส ไว้นำน้ำ อย่ามีลองคำจะสัง อย่ามีลองหนองต้าเนงจะสังลาลา เอาเฮาหา ในกัดเย็นเตียว โดยเปิ่นเป้งหัวเข่า โดยเจ้าเก่าเป้งตาตีน อยู่จอมสิงกินจอมตาลา ในทบยา ตั้งกัดเย็นเตียว คนหักมีตันพื้นหนัง คนจังมีตันพื้นศาสตร์ คนผ้าหมาดมีเต็มวันเต็มเมือง อย่าไปเหตุกันเมื่อกันเลิง พันเฮอไว้หลายตา หมาเขาไว้หลายเมือง กาตั้งเหลอก็ตื้นเฮอเฮง กาเมืองเหลอก็สายา ในยาตั้งซ้ำสากัดเย็นเตียว ตาเขาได้เหมือนงู หูเขาได้เหมือนเงือก คู่หลังได้เหมือนนก ศพลิ้นเขาได้เหมือนหมาวาน โตเขาได้เหมือนหมาเถิน ใจเขาซ้ำเหมือนลิง เอาสติมัดทิ้ง จับหอดนิพพาน ปุกโก ผู้หมอไปทิ้งเจอ ยานไก่เวียงคำนิพพาน ปุกโก ผู้ปอผู้ผู้หมอไปทิ้งเจอ อ่ำยานไก่เวียงคำนิพพาน นาลีกอบมุน ทุนลีกอบแอบ แอบลีกอบคมจา ตะลาลีกอบหลังกา ตะกาลีกอบเจ้าหมุน คนดีกอบพบเพิ่นมีกติสัจจา ตาหน้าลีกอบเจอ สินเสอกอบสติ สมาธิมันกึมกอบจุนแปด จะตัณหา จะกิเลสา ให้กินน้ำ กินตัดกิ่งก้อย ให้กินน้อย กินกาหูเมมือ อ่ำดีถือตื้อ ถ่อมกามก้นเมือก ก้นมาก้นหย่อง อ่ำดีให้การให้การเมือก ป่องถึงเจ้าถึงขุน ขุนนาง ใจสินใจมุน อ่ำไรซ้อนหยาบหน้า จับคุหมักตาล้ำ ให้ด้วยจำมันหังเล่าเล่า หูหูเสซอตา ให้ถ่อมสาเสียงหวาน ฟานาหูหนังงอย ให้หนุ่มต้วยหอมโอน จิวหาลิ้นใจผาน ให้กินเจ้มกินหวานหนังเปิ้น กายาเนื้อตัวเฮา ให้ที่อันอ่อนโอน มโนเจ้าเฮา จีกูวนพ่ออ่ำสุดเสียงไหล พอไหลนางไห้ ตั้งวันตั้งคืน โอนอ มาอย่าเป็นล้อผ้าเฮ็ดเทินหลังอย่าแผ่ว พอหมอเงินคำกอบแอวเข้าป่าเหี่ยว ล้อผ้าล้อพอ กาหือกาอ่ำปอ เจอล้อพอหมากเมือ ปิตาเคิบจังเป็นเมา ตอซาตอซอ เจอตอซาหมากเมือก งานลายเคิบจังเป็นเมา ตอซาตอซอ มอห้ามอหอ เจอมอห้าหมากเมือก งานละ สัตว์สัตว์ที่เลสารเคิบจังเป็นเมา จุดแปดล้อผ้า จับเพชรการตาหน้า จุดแปดตอซ่า จับเพชรการสีล่า มีเจอเมตตา จุดแปดมหาวิจา จับเพชรการภาวนา สมถะ วิปัสสนาในยาว อย่าแก่ล้อผ้าเป็นหลูตั้งตาหน้า อย่าแก่ตอซ่า เป็นศีลสีล่า มีเจอเมตตา อย่าแก่มหาวิจา เป็นภาวนาสมถะ วิปัสสนาในยาว รอผ้าน้ำ คำเจออยู่ตาเซ อำเกและน้ำตาตก มกถึงเมืองอะไร ตอซ่าน้ำ คำเจ้าอยู่ตาเส อันเกในน้ำตาตกมกถึงเมืองอะไร โมหะน้ำ มันมาหน้าน้ำ ตั้งหักน้ำ คำเจ้าอยู่ตาเส อันเกในน้ำตาตกมกถึงเมืองอะไร ลอผ้าน้ำมา อาลากา ห้ามหอดนิพพาน ตอซ่านำมา อาลากา ห้ามหอดนิพพาน โมหะนำมา อาลากา ห้ามหอดนิพพาน ลอผ้าน้ำ ทุกขาน้ำ ลอผ้าเก ทุกขาเก อามีลอผ้า อามีทุกขายานอ ตอซ่าน้ำ ทุกขาน้ำตอซ่าเก ทุกขาเก อามีตอซ่าอามีทุกขายานอโมหะน้ำ ทุกขาน้ำ โมหะเก ทุกขาเก อามีโมหะ อามีทุกขายานอ มันมานาน้ำ ทุกขาน้ำ มันมานาเก ทุกขาเก อามีมันมานา อามีทุกขายานอ อิสามัสริยาน้ำ ทุกขาน้ำ อิสามัสริยาเก ทุกขาเก อามีอิสามัสริยา อามีทุกขายานอ ตัณหาน้ำ ทุกขาน้ำ ตัณหาเก ทุกขาเก อามีตัณหา อามีทุกขายานอ อวิชชาน้ำ ทุกขาน้ำ อวิชชาเก ทุกขาเก อามีอวิชชา อามีทุกขายานออุปาทานน้ำ ทุกขาน้ำ อุปาทานเก ทุกขาเก อามีอุปาทาน อามีทุกขายานอ คนเงอในหาโคนัก คนเงอเอาโคนัก คนรักเอาโคเมา นักอะไรเอา เมาอะไรแปด เสียงเจ็ดคำเจ็ด มีกามีขัน เสียงแก๊กคำแก๊ก เงินแก๊ก ผัวเมียแก๊ก พี่น้องแก๊ก ลูกหลานแก๊ก หมูหมาแมวแก๊ก อามีกามีขัน ก็เฮ็ดคนแก๊ก เฮ็ดมาล็อกก๊อกแก๊ก แงกกะตกงาลาย กึดลองให้ ใจกะงาลาย ลัดกำให้ ใจกะงาลาย เหตุการณ์ให้ ใจกะงาลาย อ่ำมออยู่อ่ำมอเศร้า ในกังในเมาต่อโจ ก็มออยู่มอเศร้า อ่ำไรกังในเมา เอาห้าหอดนิพพาน อ่ำหมออยู่อ่ำหมอกิน อ่ำมีศีลอ่ำมีธรรม ไหลพิษหมอกันกูวัน ไหลน้ำตาตกยำ ทำถึงเมืองอะไร พ่อหมออยู่หมอกิน มีศีลมีธรรม อ่ำไหลพิษหมอกันกูวัน อ่ำไหลน้ำตาตกยำ ตั้งใจหอดนิพพาน อ่ำหูจักตาอ่ำหูจักตัง อ่ำหมอไหวอ่ำหมอวาง ปานาอ่ำสร้างลาง ห้ามหอดเมืองนิพพาน พอหูจักตาหูจักตัง หมอไหวหมอวาง ปานาสร้างลาง เป็นทางหอดนิพพาน เจ็บตัวอย่าเจ็บเจอ ไม่ตัวอย่าไม่เจอ เฮ่อตัวอย่าเฮ่อเจอ นักตัวอย่านักเจอ ทุกข้าตัวอย่าทุกข้าเจอ หอมมือวันสามปอก ใกล้สอกกินพักหา อย่าปล่อยพาน้ำกัด สักก้อนเต้าสามอัน ได้เป็นปุญพรเฮา สองขอนตาเฮา หามีเงา ความเป่า โดยดิ่งไล่ตลาธรรมะ สองขอนหูเฮา หามีเงา ความเป่า ถ่อมตลาธรรมะ สองคู่หลังเฮา หามีเงา ความเป่า โดยลมอานาปานา ผู้เหลียวโซเผา หามีเงา ความเป่า หลัตตลาธรรมะ สองขอนมือเฮา หามีเงา ความเป่า แต่งตลาธรรมะ สองขอนมือเฮา หามีเงา ความเป่า การดูดต้านจากก้า สองขอนตีนเฮา อย่าออกเงา ความเป่า ไปการพุทธศาสนา มาโหจะเฮา เฮาออกเงา ความเป่า จ้างกรรมวิปัสสนา นิพพานในธรรมะ เพราะว่าเฮาหา หมอไว้วางเจอนั่นยอ เมืองผีกำตั้งดู ที่อยู่กำหัวเจอ น้ำหวานกำคนตัก พักหวานกำคนแกง แสงดีกำคนซอย คนหลีกำที่เฮาหมอเลิกหมอย่อยนั่นยาว พออ่ำหมอรู้อ่ำหมอต้อย อ่ำหมอเลิกอ่ำหมอย่อย อ่ำซอยน้อยกันวัดที่ปาน พอหมอดูหมอต้อย หมอเลิกหมอย่อย หมอซอยน้อยกันวัดที่ปาน พอเจียนกันขันที บารมีขึ้นงับ หักเจ้าเก่าในนำเสเปิน อย่าปันหันเงินลงให้การนำดี ขี่เจอเมื่อในเท่า เอาตะลาเมื่อจำตาย นอนหงายเป็นย่อกา ตายเย่าหามแปดกลางป่าเหี่ยวสร้างแข้ง ยุบนำสังขาราตาลา ทำมีรอนมีแกน สังแต่นอ ต้นไม้ใหญ่จังมีผี คนแดง ปิญญายาน มีอยู่กูเงาไม้ เพราะผาใกล้มันจังมี นิพพานในจำมา เพราะว่าเฮาหา หมอไว้วางเจอนันยาว นิพพานัสสะ พิจยอ หอตุ สาที่หมดจางโตคาจังก้อมวังโคบไว้ให้ในตนสามทา ทีคายุโกจตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปาลัง ก็ได้ปันป้อนหยาดน้ำทางกรรม มหาสุขวานโมยสานุภาวตุกาลนี สาธุอนุโมทามิตั้งโมเป็นนางหยาดน้ำแทง ใครมีน้ำหยาดก็หยาดปันพ่อแม่พี่น้อง สาธุอนุโมทามิตังโวปัสสตาสัทธาตาเนนะยังยังอิสิตังวัติตังตุมากัง ทิปังทิปะเมวะสามิจันโตสัพเพโพเลนตุสังกัปปาจันโตปนาลโสยธามณิโช ติลาโสยธาทิเลสุนังอาจจะในวันนี้กว่างเป็นวาลาวันดีสิโสภาชยมังกลากาธานิ่งในพระเจิดดูลำเลิดนิ่งความเมื่อเลวันยามทั้งหลายกฎหมายมีปอ พลตำรวจเอกมนตรียิ้มแย้มพร้อมก็โดยแม่นางคนหญิงพัชราพรยิ้มแย้มเป็นเก้าพร้อมก็โดยสตาตายากา มูลนิธิดอยวิ่งแก้วทั้งหลายมวลจุกผู้จุกคนสตาตายากานานาติสะ อนุติสะทั้งหลายมวลจิตใจจนกันตกเตน้อมนำมายังสัพพะใจยาวาทุตันทั้งหลายมวล แต่มาถ้าปัญหาไทยเป็นตานแล้วจึงจะเอาน้ำแหลกไปในหนังแต่ส่งนาพระสุธาเป็นนินันนี่นาว่าได้สองแสนสี่หมื่นยอดชนะเป็นสักขีวิญญาณนาบุญคุณตานท่านทั้งหลายมวลในมาถ้าปัญหาไทยเป็นตานแล้วในจะปรารถนาเอาอย่างสัมมาสัมโพธิญาณพระปัจเจกโพธิญาณอรหันตา อาลหันติสาวกปาลมีญาณเจ้าดวงใดดวงหนึ่งเสนันก็ดีก็ขอจงปนุดมสมดังกรรมกรรมปรารถนาช่วยทุกประการนั้นจุดจะมีถึงแก่ที่ดีถึงมีกำลังแรงเหมือนอย่างจ้างเจ็บไปดูยิงใจมีหมิ่งมีความรังหญิงซ้ำหัวใจมีหูตาใสอย่าบอดพอเจงสอดไหลหนมีสติตนเต่งมัน อย่าโดนสันปัจจัยกำภาษาไหลร้อยเอจ่องรู้แจงป่องกลางใจเที่ยวตั้งใจปันหลอดขึ้นได้หยอดฟ้าล่ำมีเป็นกองดีเกี่ยวกัวจะนำโบราณสถานทั้งหลายเข้าสู่เวงแก้วหยอดมหานิราปานมันจึงจะมีถึงเตที่ดีแม่นว่าตันตั้งหลายในมาท่าปัญหาไทยเป็นต้านแล้วสัพปัฒนาอย่างสัมมาสัมโพธิญาณพระปัจจิกโพธิญาณอาลหันตาอาลหันติสาวกปาลมีญาณเจ้าดวงใดดวงหนึ่งเสนันก็ดีก็ขอจงปนุดมสมดังกรรมกรรมปรารถนาช่วยจุประการนั้นจึงจะมีถึงแก่ที่ดีแม้จะปรารถนาเอาอย่าง แม้จะปรารถนาเอาอย่างโลกียสัมปติได้มีเงินคำกับแก้วมงกุฎเธอได้โปรดสัพพสัตตามีสติปัญญาปัญญาสะเลียวสลาดเหมือนอย่างเจ้ามหาโอสถมีความวดเหมือนอย่างกับเจ้าเตมิยามีเตชะพระรานาบุญเหมือนอย่างพญาเวสสันตราราชขอดาวสะเวยเมืองมีเงินคำเงินไหลหลังลงฟ้าหลังลงมาไหลหลังหลังมาเหมือนอย่างน้ำโคกายมนาเจราวดีสลาภูมาหิอันบอกโลแห่งเสหาขอลูกกะเสวังอยู่ตั้งกินและตั้งใจอยู่ตั้งไหวเทตันกำสมภารเพื่อใจใจของไก่ต่อเวียงแก้วยอดมหาเนรปานนั้นจึงจะมีถึงแต่ได้ดีนาบุญกุตันมุนสุนิมิมาจากอุทิศปากไปหายังมเหสีกาเทวบุตรเทวดาเจ้าบ้านเจ้าเมืองตนรักษายังพระธาตุเจ้าด้อยเวียงแก้วที่นี่เป็นเก้าพร้อมกับโดย เทวบุตรเทวดาตนรักษายังน้ำที่กินดินที่อยู่ตนรักษายังไหลนาตากาจ้างมาและวัวควายตนรักษาปุกาลาหญิงใจตนไทยก่อนนากันแต่มาตามหลังได้ไม่พมมาเทวดาโลกาเทวดาปปตาเทวดานาติเทวดาหิมาวตาเทวดาสกามาวจาราพญาอินตาพญาพรหมพญายมมหาราชตังพญาพุทธพญานาคน้ำปาลาไมไอสนตาจตุโลกปาลาตังสีนังนาไทยธรณีในหนังสือสิริสิพุทธอามาตยมราชมีสามสิบสองตนตนจำมุนได้จำบาปตนจำน้ำตนหยาดและไม้ต้านจมาพัตตาสาธุอนุโมทนาเอาบุญกับโดยตันตั้งหลายแล้วจงนำเอามายังหิรัญญาสุวรรณลันเงินลันคำสนำจำจือไว้ตัวน้ำอย่าเฮอไหลไฟลำอย่าเฮอไม่สายาวานุปายนีว่าเป็นปดุจดังลมในเงาจอมเปี่ยวเนื้อเต็มตนตัวไปกูเจนกูจาตลาดตัวเต้าเข้าสู่วิ่งแก้วหยอดมหาเนรปานนั่นจุกจะมีถึงแต่ดีนี้นาบุญกุตันมุนฟุ้งนี่มีหมากเจ้าอุทิศฝากไปหายังอายาโกอายากาปิตามันดาปอได้แม่มีเคยสายครูบาอาจารย์นายสัพพังได้สั่งสอนธรรมขอนาบุญนำไปช่วยจอดเธอพ้นสมบเปลวไฟพ้นวิสัยที่ไม่ ขอเออได้ถึงสู้กับทางสัพพสัตตากันนาหลายมุนหมู่สัตว์ตัวอยู่ในน้ำในเนื้อดินสัตว์ตัวบินบนหนุนากาสันติจานตั้งใจขาก็ดีอสันติจานเมื่อได้ตั้งใจขาเสียดังก็ดีเวเลนะตัวมีกรรมไม่เวน อาเวเลนะตัวหากรรมมาเวนบ่ได้ขอนาบนบนฟุนี้จงไปจูไปจอดถึงขอซาตรวจกรรมเวนสุขสะเทียนต่อตลอดวิ่งเกี่ยวหยอดหมานี่ลาปันนั่นจุจะมีถึงแต่ดีๆนาบุญกุตันมนฝูนี้มีหมากจากพุทธิสาฝากไปหายังพญาท่าข้อเจ้าตั้งแปดนภัตเทวไปมาในปราตสะสิบสองราศีมีที่จันทร์หนังการพุทธพระชุเสาลาโอเกตนักข่าวตั้งเก่านักขัตตาเหลือเจ้ามีสาวเจ็ดตัวตัวได้เป็นอาหิมาลนาข้อตัวได้เมื่อได้หลีกฝีค่ายในไกลตัวได้เป็นโสจยามหาลาภอันถูกเนื้อพึงใจในหลังทางตะลงมาตาโสนากองตายสมณสัทธา และมูลสัทธาทั้งหลายมวลไม่จะอยู่ได้มีใจไม่จะไปที่สาหนใดได้มีสุมีโจมีลาภจนะปะเปอมิตามานะสัตุอุปัตวะกังวลอุนตรายก็กินเนตาอุบัติพยาธิโลกานานาโลกา นานาพยาทั้งหลายมนเกือว่าหกสิบข้ออันจะมาไปนาห้าสิบข้ออันจะมาไปหลังข้อหมอขึ้นบ่หันข้อหมอวันบ่ดูข้อหมอจากขึ้นจากเกี้ยวข้อหมอจากอย่างจากเกี้ยวข้อแต่น้ำจากไหลข้อแต่ไฟจากไหมข้อแต่เศษแต่น้ำข้อแต่กำข้อแต่ถอยข้อแต่เสือมีพิษป่าตนบ้านเหล็กเปลี่ยนมันตั้งหลายมอนจุล่างอภัยไปซ้ำมันน้ำกินต้องจากใบบัวปาลีสุโธใส่แจ้งคานเหลือแล้วปันดังได้อาจแล้วน้ำบอกแก้วจึงว่าอนุมาตาสลามเหมือนขาปฏินันจุงจะมีถึงแต่ดีลีตานาปาลมีจุงแปงใจดีสาราจ่ายทายเป็นต้านไปใจใจอย่าได้ท่าหนีขี้เหนียวศีลาปาลมีจุงมีศีลเกี่ยวแก่นกับตนเนคขมาปาลมีจุงเอาตัวนี้เอาโบทันโตในวัฏสงสารปัญญาปาลมีบ้านแจงสองรู้แจ้งปองมัคคญาณวิริยะปาลมีมีความเป็นอย่ายุดอย่าหย่อนโดยการกุศลนาบุญขันติปาลมีเธอมีความขันติอดกันอย่าได้กระทำบาปปาปกรรมสัจจะปาลมีมีสัจจวาจามันเต่งอย่าได้เบียดเบียนใจไปมาอธิฐานปาลมีโดยจอบประกอบโดยสุจริตธรรมเมตตาปาลมีมีเมตตาไมตรีแก่สัพพสัตตาตัวน้อยและตัวใหญ่อย่าอย่าอย่าได้ขาตายและลาวีอุเบกขาปาลมีอย่าได้ยินดีได้ยินไล่อย่าได้ยินหนูใจควายสันติ ทัศปาลมีสิบสิ่งเป็นแก้วหญิงเต็มตนในเมืองคนในจันฟ้าตลาดตัวเต้าเข้าสู่วิงแก้วยอดมหาเนรปันจุงจะมีถึงแต่ดีดีโยสุตินากาโล ก็เป็นกาลาขึงคนยำดีสีวิเศษหมายเม็ดมีพระติรัตนาพันเพียวพระแก้วเจ้าสามพระการและภิกขุสัมมาเนรมหาเถรเจ้าจุตนกับปงธรรมเมตตาปฏิการนันตุไหวนาลาปยังสัพพตยวัตถุตานันพระเสดอันบังเกิดโดยเจตนาอันหมดใสแห่งสุตันทั้งหลายแล้วก็เทศนาไว้เป็นพระลาผลแก้วเชียงคานสามสิ่งคือว่าติทัตธรรมเวตานิยหญิงตันใจ อุปจาติเวตานิยได้ภาคในจานี้และจานาอปรัมปราเวตานิยได้ไปอยู่ทาตัวอมตะมหานิรปานในอนาคตการนั้นจะมาปังเข้าไปไปนาก็เมื่อพระพระเจ้าฟ้าสองตนสองพระองค์คือว่าพระโคดมอันจะมาจุมนุมคุ้มตาได้พระสิริอาริยเมตยาเจ้าตนจะลงมาโผล่ปางเข้าไปไปนานั่นยากายากานั่นจงจะมีติ่งแต่ดีลีสมนังในยาบาทคาถาปาลีอันท่ามุนีเมตตาวัตุคาโลกาพยาเวลาสุขาสตุจุปัตตวาเนการตารยาปิวินัสตุจเตจสาจยาสิริธานังนาพันสุติภกยังสุขังปลังสิริอายุจาวันโนจาภุกังอุติจยาสวะ สตาวาสาจาอายุวจีวาสิทธิภวันตุโวนิปานาปัจจโยโหตุโวนิจังนิปานังปรมังสุขังเอวังโหนตุเอวังโหนตุขิปังขิปังปันนักเต สาธุสาธุสาธุอนุโมทา มิ กันตลบกรรมพุทธาลตานังธัมมาลตานังสังฆาลตานังกายะ วจีกัมมังมโนกัมมังสันจิจาโตสังอาสันจิจาโตสังอาติตาโตสังอานาคตาโตปัจจุปันนาโตสังนานาโตสังสัพพังโตสังฆามันตุโนอิมินามูลสัทธาอุปาสโกอุปาสิกาสัจจสุมาคารวะตาเดนะพุทธาลัตนังธัมมาลัตนังสังฆาลัตนังกายกัมมังวจีกัมมังมโนกัมมังสันจิจาอสันจิจาติตาโตสังอนาคตาโตสังปัจจุปันนาโตสังสเจทิตังขมาวังอาจยังอาจยโตติสานะธรรมาอุทัสเสทาอริยธรรมนังปุจาระหะขมาละหะปฏิทิเตอเพจาสทาลนะสัพพโลกียโลกุตละสุขสัมปตินังยาวะอรหันตาอรหันติมกัญญาลนังนิพพานะปัจจโยโตนิจังนิพพานังปรมังสุขังสัพพิติโย วิวาสันตุสัพพะโลโกวินาสันตุมาเตภวตันตาลายโยสุขีติขายุโกภาวะอภิวะตานาสิริสานิจังวุธาปจายโนจัตตาโลธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปาลัง สาธุเออย่าก็ได้ลุกขึ้นแหละเออลุกขึ้นลุกชกเออปอกเมื่อไผ่นั้นบ้านนะเย่ากันนั่นน่ะ เออลุกไหลลุกไหลแล้วลุกลุกลุกมาใช่กว่าหอกะเอิ้นกะขี้กะเยี่ยว เออกะน้อยเอาป่านลุกแหละลุกลุกผ้าห่มก็ไรเอาดูไปล้อผ้าเอาสองสามผืนจองก็ไรผ้าห่มก็ไรลุกแหละลุกกอบขอบเอิ้นไผ่เอิ้นมันสูงมันนำหนาโล อาโลสุขทราบก็ตัดใจเขาเขาเขาป้อ